สวัสดีเธอจ้า เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเออีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูเอจะมาสอนศิลปะสร้างสรรค์ในการวาดภาพให้กับเด็กๆค่ะ อุปกรณ์ง่ายๆค่ะเด็กๆ มีสีเทียนและกระดาษนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปลงมือวาดภาพกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูเอจะมาสอนเด็กๆ วาดภาพด้วยสีเทียนค่ะ เป็นภาพสัตว์ง่ายๆค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆ เตรียมสีเทียนของตัวเองนะคะ เด็กๆ ใช้เป็นสีดำก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสีที่เด็กๆ ชอบได้เลย แล้วก็กระดาษนะคะ จะใช้เป็นกระดาษในสมุดวาดเขียนของเด็กๆ ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วาดพื้นก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นให้สัตว์บรรดาสัตว์ยืนนะคะ ตัวแรกเลยเด็กๆ วงกลมค่ะ วันนี้คุณครูจะวาดพี่กระต่ายนะคะ ตัวแรก แล้วก็ใส่หูยาวๆค่ะเด็กๆ แบบนี้เลย จากนั้นเติมตาให้พี่กระต่ายหน่อยนะ ใส่จมูกด้วยค่ะ ใส่ปากด้วย อย่าลืมหนวดล่ะ จากนั้นตัวของกระต่ายกลมๆ เด็กๆ ฝึกวาดนะคะ ฝึกวาดกลมๆนะคะ แล้วก็ขาค่ะ แล้วก็หางค่ะเด็กๆ เป็นหยักๆแบบนี้ แล้วก็มือพี่กระต่ายสองข้างนะ ได้แล้วค่ะ พี่กระต่ายตัวที่ 1 เด็กๆ เขียนเลข 1นะคะ ข้างบนพี่กระต่ายนะคะ อีกครั้งนะคะ ลากขึ้นและลากลงมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปเป็นลูกเจี๊ยบค่ะเด็กๆ เริ่มจากวงกลม ในการวาดรูปวันนี้นะคะ เราจะใช้วงกลมเป็นส่วนประกอบนะคะ เด็กๆ ฝึกวาดวงกลมนะคะ ถ้าไม่กลมไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆ ค่อยๆ ฝึกทุกวันนะคะ จะทำให้เด็กๆ เก่งนะคะ ตรงนี้เป็นปีกค่ะ แล้วก็วาดหัวข้างบนค่ะ จากนั้นตาค่ะ เป็นจุดเล็กๆ แบบนี้นะ แล้วก็ปากค่ะเด็กๆ แค่นี้เองค่ะเด็กๆลูกเจี๊ยบ แล้วก็วาดขาค่ะ ตัวที่เท่าไหร่คะเด็กๆตัวที่2เด็กๆฝึกเขียนนะคะเลข2ใครเขียนไม่ได้ให้ผู้ปกครองจับมือเขียนนะคะ เลข2ค่ะอยู่ข้างบนลูกเจี๊ยบนะ ตัวต่อไปเราจะมาวาดพี่หมูกันค่ะ ไม่ยากเลยพี่หมูก็วาดวงกลมเหมือนกัน จากนั้นวาดหูค่ะหูเป็นหูแหลมๆแบบนี้นะ แล้วก็วาดจมูกค่ะกลมๆแบบนี้ ใหญ่หน่อยนะแล้วก็ใส่รูจมูกตรงนี้เลย2รู แล้วก็ตาค่ะ ทีนี้เรามาวาดตัวนะคะตัวพี่หมูก็จะใช้วงกลมเหมือนกัน วงกลมไปเลย แล้วก็ขาค่ะเด็กๆ ข้างบน2ข้างล่าง2เสร็จแล้วค่ะพี่หมู พี่หมูตัวที่เท่าไหร่คะเด็กๆตัวที่3ว้า ต่อไปมีพื้นที่ตรงนี้เหลืออยู่คุณครูเอขอวาดเป็นดอกไม้แล้วกันนะคะเด็กๆเริ่มจากวงกลม ให้วาดสูงกว่าหัวพี่หมูนิดนึงนะ วงกลม เป็นเกสรค่ะอันนี้เป็นดอกไม้ยักษ์นะใหญ่หน่อยแล้วก็วาดวงกลมแบบนี้ค่ะ1 2 3เหมือนดอกทานตะวันเลย4 5 6ใส่ ลายให้นิดนึงนะ แล้วก็วาดก้านดอกไม้ลงมาเลยค่ะ เท่านี้ค่ะเด็กๆดอกไม้มีใบด้วยสักหนึ่งใบ โอเคเสร็จแล้วค่ะ ขอใส่ตัวเลขข้างบนดอกไม้หน่อยนะคะ1 2 3ดอกไม้เป็นลำดับที่4ค่ะเด็กๆลองเขียนนะคะ เด็กๆลองฝึกเขียนฝึกวาดนะคะถ้ายังทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆค่อยๆฝึกนะคะ ใครทำได้แล้วก็ได้ลองทำได้เลย เพียงเท่านี้เด็กๆก็ได้ฝึกวาดพี่กระต่ายลูกเจี๊ยบพี่หมูแล้วก็ดอกไม้ค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายภาพนะคะส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะ สำหรับวันนี้คุณครูเอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กิจกรรมส่งคุณครูวันนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกวาดภาพและเขียนตัวเลขตามตัวอย่าง แล้วถ่ายภาพส่งให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มนะคะ